สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องยายซ่านะจ๊ะ มื้อนี้เขาจะออกไปทง ไปทง ไปเบิ่งยายดาวฟ้าขุดมัน อ้าน้ำเต็มทงเต็มท่าตัวนี้ โอ้ฝนตกฝนตกน้ำเต็มทงเลย ออกไปเบิ่งขุดมันน้ำท่วมพี่น้องขุดมันน้ำท่วมเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง บรรยากาศ แดดแดดแล้วก็ลกมันใส่ขี้ตม <laughs> ยายดาวฟ้าเมื่อวานว่ามันคุ้ยหน่อยเกียกตมมา เดี๋ยวเขาไปเบิ่งสักครู่โอ้ ปลาอ่อยเขาจะบ้านเราไทย บ้านเขาแล้วบ้านเขาแล้ว เขาก็เริ่มเกิดแล้วบ้านนอกเขา สมัยนี้บ่มีการดำแล้ว น้อยนักน้อยหนาจะมีการดำเพราะว่าค่าแรงมันแพง แล้วก็หาคนงานยากอีกความ ก็เลยกลายเป็นวานวานซะส่วนมากวานตุ่มเขาเอิ้นวานตุ่ม ให้มันงอกขึ้นมาคือกันกับ กับกับกานะกับกา เดี๋ยวแวะซื้อเครื่องดื่มสักหน่อย ได้เลยนะคะ เครื่องดื่ม น้ำส้มอ่ะ เดี๋ยวเดาฝาเป็นแผนกอาหารบ่
แผนกอาหารเนาะสวัสดีค่ะ
<laughs>
ไปไปได้ก็ฮอดเนาะเอ้ยสมกับคนมักหลอกนี่เนาะ
เอา <laughs> น้ำแข็งห้าบาทน้ำแข็งห้าบาท
เออน่าจะเอามาสิบบาทเนาะ
เอาก็บ่บอกซะนะ
จักบ่เปิดปกติ
เอาน้ำแข็งห้าบาทก็กินเถอะ
หอมหอมเริ่มจะหอมแล้ว
เอ๊ะหยัง
ออมไก่ใส่เส้น
ออมหรือต้ม
ออม
ออมบ่
แกงไก่ใส่เส้น
อ่ะ บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ เถียงหน้าหน่อย
เจ้าเบิ่งบักม่วงในเต็มอยู่
เถียงหน้าหน่อยบ่ค่อยอายเด้อ
บ่ค่อยไผ
<laughs> บ่ค่อยไป
เจ้าเบิ่งดูบักม่วงโลนเต็มขี้ดินอยู่
ป่ามันงามนะคะป่ามัน ทางมาปะมันงามคักเนาะ
อืม
ยี่ใส่มะม่วง
ที่เด็ดต้นบักม่วงเต็มจะเห็นบ่เต็มขี้ดินอยู่
โอ้ ไม่มีใครอยากแล้วมะม่วง
อืม
โอ้ทางไหนก็เป็นตะเย็นสบายแท้เนาะ
ข้างในกับคนมันจะลุยขี้ตมกันนี่
เออหน้าติดกันบ่
อืมเดี๋ยวก็จะคนอยู่พูน
ว่าจะขึ้นบันไดแต่ว่ามันคืออยู่ในสภาพแบบนี้
อืม
เอาเปขาดมัดไว้เอาฟางมัดไว้ยาย
ไว้
ฟางมันมาสิอยู่
อยู่บ่อยู่ข้อยก็ปีนขึ้นมาแล้วล่ะวะแต่ไผสิขาดบ่ขาด
เจ้าจะให้ค่อยขึ้นบ่นี่
ขึ้นตัวบ่ขึ้นเจ้าก็สิได้นั่งดีบ่ขึ้นมานี่เจ้าบ่อยากลงไดมันเย็น
สี่ขันคันเทียมันหลุดตรงนี้ก็สิบ่เจ็บหรอกเนาะ
บ่เก็บ
บ่ปานใดเนาะ
รับรองใบเป้าโป่งแล้วช่วงนี้มันบ่เป็นยามแล้งมันโป่งแท้ขึ้นมาเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิเสี่ยงตายแล้วเบิ่งเถอะ
เออขึ้นมาเสียข่อยนี่มัน
ขึ้นว่ะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดแห้งกว่านั้นมันสิหลุด เหยียบคางมันเด้อเหยียบคางมองเขามัดนั่นล่ะ เออเหยียบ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 มองเขามัดเลย เอาปลายตีนออกข้างนอก ถ้าบ่เสียอาจารย์เดี๋ยวสิหลุดลงเด้ จะเหยียบกลางมันได้เด็ดขาด เออเหยียบมันล่ะเหยียบชื่อตะปู วิซ่าตัวเบาน้ำหนักก็อยู่มือตัว จักเนี่ย มันกับเมียบเละ
ปลอดภัยไร้สาร
จบไก่ตัว
แกงไก่ออมไก่นะคะออมไก่ใส่วุ้นเส้น
ไอ้
วุ้นเส้นเขาบ่ต้องเสียใหญ่มันสิเหนียว
โอ้ย เช็ดและกระปุงขึ้นเลยไหมเออไม่ต้องอันนี้มากไม่ไหม มันจะฟันง่ายพวกทุกคน โอ้ดอก มือมันเน่าร้องตัว
หัวหอมลงไปก่อนเพื่อจะคั่วให้มันสุกก่อน เฮ้ยไปไปหนัง
อย่าง อู้
ทางนั้นอู้ขาดเลยนะ
อู้ทะลุเนี่ยแล้ว
วาย คือเป็นจังสั่นวะได้ยินแต่อึบบ่ อึบอยู่บ่อึบอยู่บ่ว่างั้น
บัวด่างรู้
เถียงหน้าหน่อยค่อยบ่ค่อยอายทั้งนั้นเปรุดพี่น้องเปขาด เฮาบ่เบิ่งออมไก่เฮาคือเก่า มันสุกง่ายบ่ยาย
เออแป๊บผมกดไปมันเนาะ ง่ายอยู่แล้วไก่มันอ่อน ไก่สองตัวเฮ็ดตัวเดียวตัวหนึ่งมักก็จะปิ้ง
ปิ้งตอนไหน
บ่รู้ อยากต ตำหูบ่
ตำ
นี่ฟานหู
โอ้ยเขาให้ฟักบ่ฮู้พี่น้อง
มันฟักแค่จานแหม่บ่ได้ฟักแค่ไหน
เอาฟักใส่โคกเลย
บ่บ่
ขอล้างมือจักบาทสักบาท นี่คือหมองเสร็จคือส่งของเฮาดีที่สุด
จะส่งให้เขาให้หัว
เบิ่งบักฮุงแน่ <laughs> ตำแจ่ว มันว่าขมบ่ย้ายหน่อยบัดนี้
เออ จังไหนมีหน่วยหน่อยเอาหน่อยตัว มันหมากอินทผลัมตำแซ่บ
ตำใช่ยัง
ตำแซ่บบักนาว
โอ้ตำเอ็ดเมียงบ่
เออ ตำแซ่บบักนาวแซ่บบักเขือ
มีรุ่นใหม่ยัง
มีก็ตำตัว ดก
มันสิบ่มันสิบ่งามบ่
มันดกหลายมันกับผ้างาหักเด้มันบ่ทันสุกเด้ ต้องปีแต่มันงานหน่อยๆมันหน่วยหน่อย
ส่วนไผ
สวนตอนนี้ตัว มันไม่ได้ขวางไม่ข้างทาง สูงกว่านี้
จะคนนี่ จะได้ใส่มาพริกถึกนะ
เว้ยซ้ำอยู่ตารางนะ
ว่าสิเอาเพชรสำใดยังสิเหมาะสมสำหรับแจ่วนะ
คุณหูรูปเลยเหรอ คือว่าพาขึ้นเถียงว่ะ
กูกูกู
ว่า
โอ้ย่านกล้องเฮ้
โอ้ยพวกเกี่ยวดอกกล้องกล้องบ่ได้ถ่ายของเจ้านะถ่ายทุกข่อยสองคนนี่ผมบ่ย่านเด้กล้องบ่ย่านแต่ลูกปืน กล้องมีบ่ย่าน
แม่ครัวมือเอกตำละค่ะ
น่ะ
บาด
มึงกับเมียบาด
เอาให้ไหน
มาพริกเครื่องโคกเอาโลด
เจ้าก็ห่วงแห้งสิยายผมคิดตุ้มหนึ่งมวยปลอมบ่เผ็ด
เจ้าบ่ต้องมาซีเรียสเพราะว่าข่อย บ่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 กินปานใดนะ
พริกบ่เผ็ดพริกตุ้มนี่
เราคำนวณแล้วเราคำนวณแล้ว
อืมอยู่หมองไม่
มาเบิ่งหมักพริกเครื่องโคกพี่น้องพริกเครื่องโคก
ใหญ่ว่านจะกูได้ใหญ่
บ่เผ็ดว่าซั่นแล้วว่า
รับอีดีนะไปยินบ่ มันจะพาจะปีนเผาลงอะไร
เอ้ย
เฮ็ดจะเปียเด้อ
ลันตุบลงเลยครับ
เจ้ายาอึบตารางเนี่ยอึบ
ว้ายบ่ได้แล้วรุ่นเดี๋ยวรุ่น
ขึ้นมาบีแต่เดี๋ยวจะไปเป็นหยังนี่ติ
แต่เธอนะ เมื่อยแท้เช้าได้ฟ้ามาเห็นเวียกเรื่องมื้ออื่น โว้ ต้องมันจะได้ โอ้ยเฮ็ดตำหนิเมื่อยอยู่เบื้องหลานนั่นเลย
รุ่นนี้เขาให้เลี้ยงหลานอยู่เฮือนแล้วเว้นบอกไม่ใช่เตา
หมดแล้ว
ไม่ใช่เตาเลี้ยงหลานอยู่เฮือนเห็นบ่
เนี่ยฉันว่าเจ้าจะไปอยู่บ่อยู่
ขึ้นได้ไปคุ้มเอาเนาะ
ไปบ่ได้แล้วว่าเมื่อยเลย
ใช่เขาเงินมันสิลิขั้นใดนะเว้ย
โอ้ยคือว่าเดินคนไปไม่ไง
โอ้ยขันว่ามันมันลื่นลื่นเด้ นี่แหละนะกูศูนย์มันลื่นกูสิล่ะ อันใดมันได้ลื่นกูเลยหน่วยมันออกกูจะช่วย
ให้ให้กูหน่อยอยู่
ตัวน้อย ตัวน้อยอีหยังทั้งกระติกน้ำ
ตัวคนมันว่าใช่ปัญหาแต่ว่ากระติกน้ำแหม
มันว่ามันลื่นหนังนะ
คันมีปัญหากันเจ็ดสิบพันแล้ว เจ็ดสิบพันขึ้นมาแล้วมีปัญหา
เรียบร้อยค่ะจานหนึ่งพอดี คันแม่นเปรียบเส้นเงินกับจากบาทวะห้าสิบบาทไปย่ายตำหูจัน
สีมัน
ห้วย
ร้อยบ่
เนี่ยน้ำก็จะบริดู
ตำบักพริกตำบักพริกนี่กะ ไปละสามสิบบาท
ตำละห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบหมดแล้ว
งานนี้มีน้ำปลาร้ายายซ่ามาด้วยนะจ๊ะ
อืมมันก็แซ่บตัว
อย่าใส่ร้ายได้ว่าพี่ผม
ตำอยู่หน้ากระแซบอยู่หน้าตำอยู่เฮือนกระแซบอยู่เฮือนตำอยู่วัดกระแซบอยู่วัด <laughs> น้ำปลาร้ายายซ่า
ก็จะต่ำ
สั่งได้นะคะ สั่งได้ ทักเข้ามาทางไลน์ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ สี่นะจ๊ะ มีราคาขายปลีกแล้วก็ราคาส่งหอมนะจ๊ะ
ของราคา
น้ำปลาร้ายายซ่ามีออยเรียบร้อยบรรยากาศดี ตำบักหุ่งกระแซบ เขาให้ยายซ่าโชว์ฝีมือนะจ๊ะ
นี่จะบอกนาว นี่จะบอกนาว
หัวพี่มันก็มีอยู่
ตำลูกทุ่งห้วยก็พูดแล้ว นี่ตำดีแน่
งานนี้ใช้ฝีมือล้วนๆเพราะมีแต่มะนาว
เก็บมันมาก่อน
เดียนแต่สูงไหมไม่ได้ลัง
ว้าวกูไหวกว้างคือกูกูมาคนกูกว้าง
ก็ขึ้นก็หอนแดดเนาะ
ว่านนี้สิแล้วบดมือว่านนี่แล้วบดมือเลยครับ
สดเลย
มันลงมาเลยยัง
ตำมะฮงค่ะตำมะฮงอยู่ทุ่งนา
มาแม่กันมาแม่อ่านนั่น ว้ายนึกว่าอยากเขา
บุ้งบ้านนอก
เอา
บุ้งเก็บอยู่น้ำหัวน้ำสวน
โอ้ยหลายงามงามค่ะอยู่ในหนอง
เออเดี๋ยวกินข้าวแล้วเขาไปเก็บผักบุ้ง
เออหลายก็แรง
ถ้ากินน้ำ
เนี่ยเรื่องแกงไก่อะ
ขายมันอยู่
อาหารเราเพียบนะจ๊ะ
เจ้าของสวนคนนั้นสองมือแล้วได้เหล่าพ่อเปียก
อันนี้แกงไก่ตำมะฮง ของหวานตบท้าย
เคี้ยคืนพลอยยาย
ฮะ
เคี้ยคืนพลอย
การโง่ๆเด้ว่าไปไปยังไงมายังไง
บอกเนาะยังว่าหัวสวนมันแดงตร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 งว่ามันจอด
ถามว่าเลี้ยวซ้ายมาละตรงมาเลย เข้าทางนี้บ่ได้คือเขาโม่จัก ตรงมาพุ่นแล้ว กลับมาใหม่เขา
ถึงบวงบวงที่อยู่ละ หน้า อยู่ละค่อย
ขี่รถวนรอนี่โอ้ย ป่าป่าไม่เห็นเนาะว่า
มาแต่ง
โอ้ยมันคือเดืองดับเดืองดับ
มันเป็นไรเหรอ
ไอ้เพชรบอกพี่
ข่อยยังมาบอกพี่มันมาเปียกยังว่าอยากข่อยใส่เครื่องโกโก้เห็นเนาะ หรือ มันเปียงห้องเลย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 ว่าพี่
ตามธรรมดาจะกินบ่ได้
อืม
ไอ้พระจุพระจะอะไรอยู่เนาะ
ไปต่ำคุณเสียบเลยวะ
เจ้าคนสวยติดตามเลย
น้ำปลาร้ายายซ่านี่นี่
โอ้โฆษณาโฆษณา
อร่อยอร่อย
ถือมาน้ำเด้อ
โอ้หวานอร่อยกรอบ
ถือมือน้ำ
แซ่บพี่เหลีย
ถือมือน้ำ
โอ้หน่อยเนี่ยผมย่องคนเนี่ย
เนี่ยปลาแดกกับปลาแดกเหล้านี่ออยมีด้วย
ว่าแซ่บ
ขวดละสิบแปดบาทนะก็พอยี่สิบ
เอาก็เป็นจะซื้อแท้
เอาอีเลยจ้ะซื้อ
อันไป
แม่ก็เคยซื้ออยู่
ปลาแดกบักไม้ยังกันเข้มกับเข้ม
น้องนี่เด้
สามขวดร้อยมั้งเนี่ยขวดละสิบแปดบาท
โอ้เนาะสามขวดร้อยโอ้ตายแล้ว
หกขวดร้อย
โอ้ได้การได้การ
ขวดร้อย
กินไปเป๊กเดียวลงที่เลยสามขวด
สามขวดร้อย
ขวดละสามสิบ
สามขวดห้าสิบ
สามขวดห้าสิบ
เออไปเอาเด้ออยู่นั่น เพชรได้
บ่มันนัวดีนะ
เงี้ยนเงี้ยนนี่เงี้ยนหลังไหนนี่
หลังหัวโรงเรียน
เพราะว่ามันมีหลายหลัง
หลังหัวโรงเรียน
ปิดแล้วหลังนั้นหลังนั้นปิดแล้ว
หลังเปิดอันร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นปิดแล้ว
โอ้ยคนอยู่
ไปทางหัวโรงเรียนแม่นเลย
กินข้าวอิ่มแล้วเขาไปเบิ่งยายเดาฝา ลกมันกัน ขุดมันลกมันถอนเอา เพราะว่าฝนตกห่ำ ฝนตกไอ้ห่ำห่ำห่ำมัน โอ้เละตุ้มเปะเลย <laughs> เบิ่งสภาพ เศร้าโฮมบ่แบบนี้
เอาหุ่มตัวเมื่อย
<laughs>
ฮ้อนแดดเนาะคนมันเมื่อยไหม นอนแมนเป็นน้ำยาน่ะหาพันก็บ่ได้น้ำบ้านเขาดอก
ห้าพันก็บ่ได้สองพันก็บ่ได้เห็นบ่
อืมมันจะลุบกับเจ้า
<laughs> นาสุกนาสุกจะต้องรับผิดชอบนะ <laughs> ต้องจะต้องรับผิดชอบยายดาวฟ้าเด้อ
อืม เห็นบ่นี่มันทรมานส่ำใดนี่
ต้มยากคน
นอนบ่ได้
โอ้มันก็เป็นหัวปานนี้ล่ะมันก็ได้
อืมเจ้าเป็นของแย่สายนะครับคนนี้นะ
เออ
เป็นก้อนเป็นก้อน
โอ้บ่
สะอื้นทบๆพุ่นแหละพ่อใหญ่ถอจำว่าโอ้ยกูสะอ่อนของมัน
อืม
ดึงขึ้น
ดกบ่มีขาด
เป็นก้อนเป็นก้อนเลยเนาะ
ดึงขึ้นแต่ละเงาเลยแต่ละเนี่ยล้นบ่วิดอันนี้มันหลายหลาย
มันหนีน้ำนะจ๊ะมันหนีน้ำ
มันเป็น
หัว
ต้นน้อยๆปานนี้ก็ยังเป็นหัวอยู่เนาะ
หลุมเป็นหลุมเด้อ นี่เด้อมัน
ปลูกใส่ให้หน้าปลูกใส่ให้หน้า
มันมันเป็นยุงสิเนาะมันเนาะหัวมันเนาะ
พุดหนีน้ำ
เป็นก้อนเลยเด้
มันก็ดกง่ายเด้อบัดนี้ เออ ปะที่มันถึง
ลกบ่เลยบ่นี่
อืม
เอาซุมมันนอนซุมมันบ่มีน้ำก็ลกได้หยัง
มันมีเงินใส่แล้ว
บ่
ดกให้ค่าคนงานตอนนี้สิขาดทุนอยู่สองมื้อเลยนี่
ไม่มีผู้ฝากผู้ให้สิ
อืม ไปเฮาบดล่ะเมียนมันอีกจักงก
ไปไปไปแดดบดแล้วเอาผู้ชายผู้นึงสิ
ผู้นี่กำลังสอบรถทั้งหน้า
ใช่ตัวนี้
ใช่ต้นนี้ผู้ชาย
จักหัวใหญ่เงาหนึ่ง
เจ็ดแปดหัว
ลกเลยบ่ เอาคำพูดอะไรแห้งบ่ไหลได้ในถอนขึ้น
ค้อนเหรอ
ว่ามันแค่เลาะ
มันแยกสาไล่สดโอ้คักแต่ว่า
แต่มือ โอ้ก็ได้ที่ปานนั้น แต่คันจงไว้อีกมันมันบ่ใหญ่บ่มีแต่เน่ามันบ่
รู้ดอก
แห้งบ่ไหลลกบ่ขึ้นแล้ว
ไม่ได้กินไง
อันใดลกบ่ขึ้นเองเลย
รถจะมาคืนบุเลย
โอ้ตาย <laughs> เบิดแห้งเลยข่อยดิแล้วคืออ้าปากแล้วนี่
หาเงาที่เงา
<laughs> อาเงาอ้าปากแล้ว
ว้ายใส่พลังอย่างนี้ลูกมัน
ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยลองดู
มาลองแน่
เอาย้อนไปข้างหน้ามาว่ามันย้อนถอยหลัง
เอา มันถอยหลังไปยังกับมันสิกวางไงทั้งหน้าก็ไปหน้าตัว เจ้าเบิ่งรถขี้ตมผู้ทั้งผู้นั้นสิทำใด พุ่นทางออกมาแล้ว
ซุมนั่นน่ะเจ้าจังบ่เอาอ่ะ
มันเน่าเด้
โอ้เน่าเลยบ่ ถอนหนาไผหนามันบ่
เออ
เจ้าสองแถวยาย
คันดูเออคันดูก็ดกช่วยแล้วก็ได้ <laughs> สามบาท
เอาบ่บ่บ่ตัดลำมันบ่นี่
ตัดเอาอีหยังมันลำอยู่ไสอยู่นี่
ตัดตัดเอาได้ละ
มันบ่มีหม่องจับโลกหรอกเนาะ
บ่
ไอ้ท่านยุกยุกโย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 เออ เฮ็ดแอวหวานๆได้บ่ได้เด้
สามเงา สามหัว
มันมีจังหวะเด้มันสิมันดึงทื่นเอาทื่นเอาดูดิ
โอ้มันเบิดแห้งนี่นี่
โอ้ยมันแห้งตั้งแต่ใบ มาราธอนไง
โอ้ยแม่นบ่
แม่น
เงาใหญ่โพด
เว้ามันบ่เรียกบ่ได้เด้ดอกมัน น้อยไปใหญ่ก็ได้ดอกเด้
บ่ขึ้นเลย มันบ่ขึ้นห้วย ข่อยลองมึงแล้ว เศร้า มันเบิดแห้ง
เออ ต่อยแม่โคได้บัดนี้ แม่โคขวด
มันหลุดมันขาดบ่
แม่โคเฮาก็ขวดเอาเลย แม่โคเห็นบ่
ใส่บ่ละถุงมือ
ใส่ตัว เนี่ย อืม
โอ้มันยาวดีเนาะพันธุ์ใดนี่ซื้อพันธุ์ ฮะ
อีดำปลดหนี้ คือมันนั่น บัดนี้อีดำสิเป็นหนี้เพราะมันเน่า จักบ่ ซื้อมันอีหลีอีดำปลดหนี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาอีดำเป็นหนี้บาด
อีดำอีดำมันเน่าบ่
มันเน่าแล้วก็มันสิเป็นหนี้
สู้สู้ยายเขาเจ้าไปฮอดพุ่นแล้ว
เออปล่อยเอาไปรถ
สู้สู้สู้ ลกบ่ขึ้นยายซ่าได้สองเหงา <laughs> ลกบ่ขึ้น
สิบอกแม่กูมึงกูมาตากแดด
<laughs> ไปเอาเมียเมียพาไปเอ็ดเวียกบ่ <laughs> กูสิบอกแม่กูติ
ตายซื่อๆคอยให้ครับ เอาคนไกล
สู้ๆเขาเจ้าไปฮอดพุ่นแล้ว
แม่มึงเห็นแทงกันบ่ได้ตัวใหญ่ มันไปเรื่อย
มันมันแล้วแต่ลกหน่อยลกง่ายบ่
ๆตายไป
มันบ่คือเกี่ยวเขาเลยเนาะ
เฮ้ยเกี่ยวเขาคือกัน
เสียบเลิกมันเลยอันนั้นบ่ โอ้ยเพื่อสิสุดแถวพุ่นก็ลองเมืองสิตัวผู้ แถวบักเหงาหนึ่ง หวยมือหนึ่งได้บ่พอสองแถวแล้ว ไว้บ่ล่ะนี่
เฮ้ย
ข้างที่โคงมันต้องคู่วันแบบนี้
เอาแม่โคจกก่อน อ้าวยังพยังยัน <laughs> ลงแห้งเพิ่นบ่
เอามือเอามือ
ได้จักเหงา
หาเงาหูเงาเอามือ เออ
<laughs>
ไม่โคจกไม่โคจกลกเอาไว้หรอก น่าเห็นบ่ ไม่โคจกเห็นหัวเลยบ่จกงานได้ย้ายไปลงเลย คนไม่โคจกให้เนี่ย มา นั่น
เอายกขวดยกขวดตัวเขาจะ
ไม่โคจกเลย
สู้เขาไม่ได้จ้ะ ยืนค้ำแอลแล้ว
อ้ายว่าเป็นเขาเนาะ
เอาแข่งขึ้นไปตะเฮียเนี่ย
คนน่ะสิเฮียก้อนเข่งอยู่นี่
หนักเอาเบาสู้นะคะระวัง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  ห่วยห่วยมันแมนบ่
งามอยู่มันหัวบ่เต็มเลย
ตามธรรมดามันต้องเท่าไหร่
เจ็ดแปดเก้าเดือนสิบเดือนหมดแล้วเนาะ
บือสักก้อนน่ะแล้วแข่งนี่บือสักก้อนไหม
บือว่างไหนว่า
ไปส่งของไปส่งของ
ว่ามันว่าเบรกว่ามันว่า
เย้ โอ้โห โอ้ โอ้น้องลาคือผู้ยกเลยวะ ตายตายน้องลา เบาๆเด้ อย่างไหนหมูแรง เบาๆเบาๆ โอ้
ตะกี้เฮ็ดหยังกินตะกี้
ว่า
กระเบียกมันรับจ้างนี่ละ
อ๋อตัดอ้อยแบกมันโอ้ยที่หมดเข่งบ้าน
เอาเสียงก็ต้องถิ่มลงเด้ ทำเนียมมัน พอแล้วเมื่อยล่ะพักยก
โอ้ย สิไปส่งของคือกันแล้วปะ ทางนี้ก็สิไปส่งของจ้า ลกซอยอยู่ได้สี่หาหัวอยู่ได้สี่หาเงาอยู่เดี๋ยวจะไปส่งของซะก่อน จังว่ากันไหม มาเก็บมะม่วงนะคะมาเก็บมะม่วงไปส่งลูกค้าจ้า มะม่วงค่ะมะม่วงเอาแก่จัดเอาแก่จัด
โอ้ยแก่ปานไหนนี่ นี่จะมันสิสุก แต่ว่ามันเหมือนหน่วยงามเนี่ยน้องแบบนี้
น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ค่ะทั้งแจกทั้งแถม อันนี้อันนี้บ่เป็นสุกมันบ่เหลืองมันบ่
มันอันนี้เขียวเขาห่อมันเลยสีนี่ เขาห่อมันเลยสีนี่
จะแกะกระดาษออกบ่
อือเดี๋ยวกระดาษนี่
เอาขนาดห้องหอมันคือมีไอ้นี่
ว่าไอ้ก็มีตัวเพีย
บ่
อิทโลด
มันไม่ใช่มันสุกนะคะมันแก่จัดแต่ว่ามันสีนี่
บ่มันแก่จัด
มันแก่จัดมันเลยสีนี่
ฮอฮอ
เก็บมะม่วงให้ลูกค้าเด้อลูกค้าสั่ง มะม่วงราคาถูกถูกจ้าแต่ว่าค่าส่งพิลึกค่าส่งแพงกว่ามะม่วงเนาะ
อืม มันมีหน่วยงาน มันใหญ่เขา
ได้มาแล้วนะคะ อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้
โอ้ยบ่อยากปิดให้
อันนี้แบบห่อสีสีเหลืองสวยอันนี้บ่ได้ห่อ
มันใหญ่จ้ามันเบิดแล้ว มันใหญ่แล้ว อ้าวต้นนี้ตายวะ อืม
พอแล้ว สีทองนะจ๊ะน้ำดอกไม้สีทอง
เอาหอ
โอ้มะม่วงก็สุกนะจ๊ะผู้ใดสนใจก็สั่งนะจ๊ะ มะม่วงถูกๆนะคะ เดี๋ยวนี้เขาหามะม่วงแก่จัด <laughs> เมื่อกี้นี่น้ำดอกไม้วัที่นี่มาโชคอนันต์ ป่านี้โชคอนันต์
เสียวมาทายตั้งแต่นะ
โอ้ยจะมาดกคักดกเนี่ย
มาทายเอา ซุ่มน้ำน้ำ เออ
โอ้ยล้วนมาละ
เอา ว่าแล้วก็เอานี่ต่ำมันมันเลยโลน
โอ้ยมันก็ซ้ำไปแล้ว
ซ้ำแล้ว
เก็บเอา แม่ เออซุ่มนี่ตะเก็บไม่ค่อย
นี่ละ
ซุ่มมันเหลือง
มาเก็บเอาซุ่มนี่
ซุ่มเหลืองๆซุ่มน้ำมันนี่ยายซาจะเอาไปบริจาคนะคะเอาไป
นี่ละนี่ซุ่มมันสุกนี่มาตั้งทาย
ไปลงทานเอาไปบริจาค
เฮ้ยลงมาทายสิให้เจ้าเบิ้งเนี่ยปุ่น
ป้าวอ่อนซ่อนสัตว์ดกคัก
มาซอยเนี่ยเด้อ
ดกมากนะคะบกดกมากป้าโถมาดกแท้
บอกก็จะมาซอยเสียแค่ปลาม่วงนี่
มาเด้อมาเด้อมาซื้อไปท่านเด้อผู้ใดก็ได้ เก็บไม่ค่อยเลยซุ่มนั่น
โอ้ยก็เสียซุ่มนี่ละให้
เออไอ้ซุ่มไปท่านไหม
โอ้ซุ่มไปท่านกว่ามืออื่นพูนแล้ว
ละเก็บเลยเก็บเลย
มือนี้ข่อยคือเมื่อยแห้งแท้
เออมืออื่นละ
ลูกให้เต้ามาเก็บซอย
มืออื่นถ้าละลนบ่ซ้ำนี่
โอ้ยมันมาสิโลน
บ่
มันบ่โลนนี่ เจ้ามาเบิ่งเนี่ย
โชคอนันต์นะคะอมเหลืองอมสมอีกสามมื้อยังสิสุกเด้อผู้ใดสั่งไปนี่ ยายชาจะส่งวันนี้นะคะส่งวันนี้
เลื่อนละก็สิเก็บให้เจ้า
ยายซ่าสิเก็บไปบริจาคเก็บไปท่าน สั่งไว้ละสิบลังนะคะ แล้วก็บ่รู้ว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งงบของเฮาก่อนถ้างบของเฮาหลายเฮาก็อาจจะเพิ่มอีกเดี๋ยวจะโทรมาเด้อคันเพิ่ม
เนี่ยโทรก็โทรมาตัว
จังสี่จังสี่จังสี่เฮาเอาบ่ได้บ่
บ่บ่บ่เอาจังซั่นซุ่มลนน่ะ
อันนี้อันนี้ล้นบ่เอาว่าซั่นมีแต่
ต้อยเอา
มีแต่พี่น้องเก็บไปเก็บไปกวนเด้อแบบนี้แบบนี้บ่เอา
ควร
ที่ไม่นี่ละ เอาตอนอยู่ในต้นนะคะอยู่ในต้น ถ้าเดี๋ยวศาสนาจะได้งามว่าซั่นพุ่นล่ะ <laughs> เฮาท่านเฮาท่านเฮาท่านแบบงามๆท่านแบบหน่วยงามๆ ศาสนาจะได้งามๆ
ผู้ใดสิไปเอาเนาะจังซั่น
อืมอันนี้อีกสองสามวันสุกนะคะ สุกคาต้นรับรองว่าแซ่บหลาย ข่อยก็ใส่ถุงเสียข่อยก็เต็มมอกลอกวัน
แกจัดอุตจักซี่แกจัด
แกจัดแกจัด
ผมเลี้ยง
ว่าจะมาหลายขนาดโอ้ยซ่อนสัตว์
เจ้าว่าก็สิเบิดบ่ปีนี้
เขาจะไปสามเที่ยว
พูดอ่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาซอยได้นี่
นึงเนาะ
อืม
ตายได้นี่
สามเที่ยวนึง
บักม่วงป่านี่ว่าละออกจากบาทออกว่าละออกจากรถว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้
เอาซ้ำนี่บ่มื้อนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปเถอะ
เจ้าหิวเอาปะ
มื้ออื่นจังกัน
พอแล้วพอแล้วลูกค้าสั่งมีจำกัด
เอิ้นแม่สิมาเก็บ
โลนครับดินนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบาสั่นตกเกตซุ่มนี่
ตกเกตตกเกต
ตกเกตไม่เอา เอาอันสวยๆแล้วไปท่าน
เดียวซุ่มนี่ละสุกแน่บ่สุกแลนี่เอาเบิด
เอออมๆละเพราะว่าเขาเจ้ากินบ่ทันดอก
ซุ่มอม เออ
พุ่นน่ะเจ๊มันจะเกิดคักเนาะมึงดู อยู่ในงานในล่ำก็มีมึงดูพุ่น น่ะ นี่สิ
มื้ออื่นอีน้องผ้าอันอีซาเล้ง
สุขาต้น
อืม
หาเก็บมื้ออื่นเขาก็สิไปตัดหญ้าคือเก่า
เออลูกน้องมาเก็บ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมีงบมาต่อเดี๋ยวจังสิมาสร้างอีก เฮาบริจาคตามโรงพยาบาล ผู้เฒ่ากินกับเขาวก็มีแห้งเลยเนาะ
ว้าย สุดยอด
ให้ผู้เฒ่าให้คนป่วยกินกับเขาว พวกเบาหวานก็กินเครื่องหน่วยก็พอ แต่แต่พ่อใหญ่เต้ายังไม่ให้กินหลายเด้ให้กินเครื่องหน่วย คันแล้วสิปาดอีกขอยก็ญาติไว้ <laughs>
ค่อยนั่นบ่ เมื่อมือละหาหน่วย
โว้มันบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเบาหวานขึ้นยากอีก
มันไม่บอกหวานแต่
กินหวานๆแซ่บๆคันผู้ใดอยากกินแซ่บแห้งก็แช่เย็นก่อน
แช่เย็น
ผู้ใดอยากสมทบ
มันมีคนมันสิ
ท่านเฮาก็ได้เลยท่านได้เด้อ สมทบมาได้นะคะยายซ่าออกไปแล้วสิบลังนะคะสิบลัง เดี๋ยว ลูกค้าเดี๋ยวแฟนคลับ เอฟ ซี ทางใดสนใจสิบริจาคท่านน้ำเฮาก็ ร่วมได้นะจ๊ะร่วมได้ จะไปวันที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดพฤษภา สามสิบเอ็ดพฤษภา เดี๋ยวเขาก็จะลงคลิปพยายามลงคลิปไว้ที่สุด